จะมาขอนำเสนอการศึกษาและการประกันคุณภาพประเทศออสเตรเลียนะครับผม โดยผมนาย Kiran Teerasophon เป็นผู้จัดทำคลิปวิดีโอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนามีรัตน์นะคะ เป็นผู้นำเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชา ขุนทยาค่ะ เป็นผู้นำเสนอคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัชฌิมาสุขาภิบูลย์ค่ะ เป็นผู้นำเสนอคนที่สามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนกรเทศนาค่ะ เป็นผู้นำเสนอคนที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณหทัยศักดีค่ะ นำเสนอคนที่ 5 ค่ะ
ข้อมูลพื้นฐาน ออสเตรเลีย หรือชื่อทางการเครือรัฐออสเตรเลีย เป็นประเทศซึ่งประกอบด้วยแผ่นดินหลักของทวีปออสเตรเลีย เกาะเมทิเนีย และเกาะอื่น ๆ ในมหาสมุทรอินเดีย แปซิฟิก และมหาสมุทรใต้ออสเตรเลีย เป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของโลกเมื่อนับพื้นที่ทั้งหมด ปัจจุบันประเทศออสเตรเลียมีจำนวนประชากรประมาณ 24 ล้านคน ออสเตรเลียมีสภาพทางสังคมและประชากรที่หลากหลายประกอบด้วย ประชากรหลายชนชาติ อาทิ ยุโรป จีน เกาหลี อินเดีย และชาวพื้นเมือง ออสเตรเลียแบ่งการปกครองเป็น 6 รัฐ และ 2 เขต 1. ระบบการศึกษา ระบบการศึกษาต่อออสเตรเลียแบ่งออกเพื่อศึกษาต่อในหลักสูตรการศึกษาต่างๆ 5. มัธยมศึกษาและประถมศึกษาเป็นการศึกษาภาคบังคับ เพื่อศึกษาต่อในสายสามัญศึกษา ระดับอุดมศึกษา หรืออาชีวศึกษา ระดับอนุบาลหรือวัยก่อนเข้าเรียนเด็กๆในประเทศออสเตรเลีย จะสามารถเข้าเรียนในระดับอนุบาลได้ตั้งแต่อายุ 3 ขวบเป็นต้นไป การศึกษาระดับนี้ไม่ได้เป็นการศึกษาภาคบังคับ หากแต่เน้นให้เด็กมีพัฒนาการทางร่างกาย สติปัญญา เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเข้าเรียนระดับประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา การศึกษาภาคบังคับในประเทศออสเตรเลียกำหนดไว้สำหรับเด็กอายุระหว่าง 6 ถึง 15 ปี การเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาจะจัดอยู่ตามอายุ โดยมีอาจารย์ประจำชั้นเป็นผู้สอนวิชาพื้นฐานต่างๆ ทั้งหมด ส่วนวิชาหลักในระดับนี้คือวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วรรณคดีอังกฤษ และวิชาทางศิลปะ การวัดผลจะอาศัยจากการประเมินจากครูผู้สอนเป็นหลัก โรงเรียนประถมของรัฐบาลส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษาไปกับ ส่วนโรงเรียนเอกชนมีทั้งแบบสหศึกษาและแยกหญิงชาย ทั้งแบบประจำและไปกับ ระดับมัธยมศึกษา การศึกษาระดับมัธยมศึกษาแบ่งออกเป็น2ระดับ คือ มัธยมศึกษาตอนต้น เป็นการศึกษาภาคบังคับ โดยทั่วไปนักเรียนจะมีอายุ 15 ปี จะเรียนวิชาหลักๆ คือ วรรณคดีอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ พละศึกษา โรงเรียนส่วนใหญ่เปิดสอนวิชาเลือกต่างๆ ให้นักเรียนเลือกตามความถนัด เช่น คอมพิวเตอร์ภาษาต่างประเทศ ดนตรี ศิลปะ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ สังคม ธุรกิจ ซึ่งวิชาเหล่านี้อาจถูก กำหนดให้เป็นวิชาภาคบังคับ เพื่อเตรียมนักเรียนเข้าสู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเรียนต่อสายอาชีพ มัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนที่ต้องการเรียน ต่อในระดับมหาวิทยาลัยมักเลือกเรียนต่อเพื่อเตรียมสอบ ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาในแต่ละรัฐจะมีประกาศนียบัตรภายใต้ระบบการศึกษาของรัฐนั้นๆ และเนื่องจากประเทศออสเตรเลียไม่มีการสอบเข้า มหาวิทยาลัยจึง จะกำหนดคะแนนสะสมที่นักเรียนได้จากการเรียนใน 2 ปีสุดท้าย โดยพิจารณาจากคะแนน UAI ซึ่งเป็นระบบการคิดคะแนนที่ทุกรัฐใช้เป็นมาตรฐาน โรงเรียนจะมีการแบ่งระดับการศึกษาดังต่อไปนี้ ซึ่งแต่ละรัฐอาจจะมีการแบ่งที่แตกต่างกัน ระดับประถมคือชั้นปีที่ 1 ถึง 6 หรือ 7 ระดับมัธยมศึกษาคือชั้นปีที่ 7 หรือ 8 ถึง 12 ระดับ มัธยมศึกษาตอนต้นคือชั้นปีที่ 7 หรือ 8 ถึง 10 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคือชั้นปีที่ 11 หรือปีที่ 12 โดยทั่วไปโรงเรียนจะรับนักเรียนเข้าเรียนต่อ ในชั้นเรียนตามอายุที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับการศึกษาที่นักเรียนต่างชาติจบมา ตัวอย่างเช่น นักเรียนจบจากมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากประเทศไทยสามารถเรียนต่อในชั้นปีที่ 10 ของออสเตรเลียได้เลย แต่อาจมีข้อยกเว้นสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องผลการเรียน และความสามารถด้านภาษาอังกฤษ รายวิชาที่บรรจุในหลักสูตรสำหรับมัธยมศึกษา โดยทั่วไป ได้แก่ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปศึกษา ดนตรี และสุขศึกษา รวมถึงพละศึกษา และการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ ในหัว
ค่ะ ต่อมานะคะ 4 สถาบันอาชีวศึกษาและการฝึกอบรม ออสเตรเลียมีหลักสูตรสายอาชีพนับเป็นพันๆหลักสูตรที่เปิดสอนทั่วประเทศ ทั้งมหาวิทยาลัยเอกชน และสถาบันเทคนิคและการศึกษาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นของรัฐบาล คุณวุฒิที่ศึกษาและฝึกอบรมเป็นที่นิยมกันมากในประเทศออสเตรเลีย เนื่องจากเป็นคุณวุฒิที่มีมาตรฐานสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับระบบการศึกษาต่างชาติ นอกจากนั้นทำให้นักเรียนเกิดทักษะปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และยังใช้ประสบการณ์ทำงานในภาคอุตสาหกรรมได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ จะสอนทักษะขั้นพื้นฐาน เน้นความรู้เชิงปฏิบัติ และปูพื้นฐาน มีระยะเวลาในการเรียนตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 1 ปีค่ะ อนุปริญญา หลักสูตรอนุปริญญาเป็นหลักสูตรควบภาคทฤษฎี และทักษะเชิงเทคนิคและเชิงสร้างสรรค์ระดับสูง ระยะของเวลาการหลักสูตรก็คือ 2 ปีค่ะ อนุปริญญาขั้นสูง เป็นหลักสูตรที่สูงกว่าอนุปริญญาเล็กน้อย และเรียนเต็มเวลา 2-3 ปี เนื้อหาและวัตถุประสงค์ของหลักสูตรจะคล้ายคลึงกับระดับอนุปริญญาค่ะ 5. การศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัย เป็นระดับการศึกษาที่สูงที่สุด ปัจจุบันประเทศออสเตรเลียมีมหาวิทยาลัย 40 แห่ง ซึ่งเป็นของรัฐบาล 38 แห่ง และเอกชน 2 แห่ง ซึ่งต่างก็ได้รับการรับรองวิทยาฐานะเท่าเทียมกัน โดยหลักสูตรระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก และบางแห่งเปิดสอนระดับอนุปริญญาด้วย สาขาที่เปิดสอนครอบคลุมทั้งสาขาทางวิชาชีพและวิทยาการต่างๆ เช่น วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ การแพทย์ และธุรกิจ สาขาวิชาที่นักศึกษาต่างชาตินิยมเรียนมากที่สุดคือ ธุรกิจการบริหาร การจัดการ เทคโนโลยีสารสนเทศ และวิศวกรรมศาสตร์ เป็นต้นค่ะ ระดับปริญญาตรี หลักสูตรปริญญาตรีเป็นหลักสูตรที่สำคัญ มีข้อกำหนดพื้นฐานสำหรับวิชาชีพ ส่วนใหญ่ใช้ระยะเวลาเรียน 3-6 ปี และบางสาขาอาจใช้เวลามากกว่านี้ ออสเตรเลียไม่มีการสอบ Entrance ฉะนั้นการรับนักศึกษาในระดับปริญญาตรีจะพิจารณาจากผลการเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือจากคุณวุฒิที่เทียบเท่า สำหรับมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับผลการเทียบจากประเทศไทย สำหรับนักเรียนไทยที่จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 และมีผลการเรียนในเกณฑ์ที่ดีมาก อาจได้รับการพิจารณาให้เข้าเรียนในระดับปริญญาตรีในบางมหาวิทยาลัยได้เลย ทั้งนี้ได้มีการเปิดสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเข้าศึกษาระดับปริญญาตรี รวมทั้งนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่าจากประเทศไทยด้วย ปริญญาตรีเกียรตินิยม ได้จากการสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้วยผลการเรียนที่ดีเยี่ยม โดยการลงทะเบียนเรียนจะต้องเป็นเกียรตินิยมตั้งแต่ต้น โดยจะใช้เวลา ทั้งสิ้นประมาณ 4-7 ปี การเรียนปริญญาตรีเกียรตินิยมจะมีการเรียนทั้งภาคบรรยายและภาควิทยานิพนธ์ ในการสอบได้คะแนนดีมากและได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จะได้รับการรับรองวุฒิให้เทียบเท่ากับปริญญาโท จึงจะสามารถเข้าศึกษาในระดับปริญญาเอกได้เลย โดยไม่ต้องเรียนปริญญาโท ระดับบัณฑิตศึกษา ประกาศนียบัตรบัณฑิต หลักสูตรนี้ช่วยให้ได้รับการศึกษาในสาขาวิชาเลือกหรือเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์จากที่มีอยู่เดิม ใช้เวลาการเรียนเต็มเวลาแบบเข้าเรียนประมาณ 6 เดือน อนุปริญญาโท หลักสูตรนี้ช่วยให้การเสริมสร้างความรู้ หรือช่วยให้สามารถเรียนในสาขาวิชาชีพที่แตกต่างจากสาขาวิชาชีพที่คุณเรียนสำเร็จในระดับปริญญาตรี และช่วยให้มีคุณสมบัติเข้าเรียนต่อปริญญาโท และใช้เวลาเรียนเต็มเวลาเข้าเรียนประมาณ 6-1 ปี ปริญญาโท เป็นการจัดหลักสูตรเพื่อเพิ่มพูนความรู้ในสาขาที่เรียนนอกเหนือจากปริญญาตรีและปริญญาตรีเกียรตินิยม ใช้เวลาประมาณ 1-2 ปี ผู้เรียนที่จะศึกษาระดับปริญญาโท จะต้องมีคุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ บางมหาวิทยาลัยอาจขอให้นักศึกษาลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรประกาศนียบัตรหรืออนุปริญญาโท หรือหลักสูตรการเตรียมศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ
Master of Philosophy เป็นหลักสูตรที่ช่วยพัฒนาทักษะการทำวิจัย ใช้เวลาศึกษาแบบการทำวิจัยประมาณ 18 เดือนถึง 3 ปี Doctorate เป็นหลักสูตรที่ได้รับการออกแบบสำหรับมืออาชีพ กลับมาศึกษาเพื่อพัฒนาการปฏิบัติเชิงวิชาชีพ ใช้เวลาศึกษาเต็มเวลาระหว่าง 2-4 ปี โดยทั่วไปเป็นการศึกษาแบบเข้าชั้นเรียน Doctor of Philosophy เป็นหลักสูตรปริญญาเอก หรือที่เรียกย่อๆว่า Ph.D. เป็นระดับการศึกษาสูงที่สุด เปิดสอนในมหาวิทยาลัย ใช้ระยะเวลาในการศึกษาชั้นสูง ในการทำวิจัยในสาขาวิชาเฉพาะทาง นักศึกษาจึงควรมีพื้นฐานในการทำวิจัย หรือเขียนวิทยานิพนธ์มาก่อน ปัจจุบันมีบางมหาวิทยาลัยได้พิจารณาเพิ่มหลักสูตรแบบเข้าชั้นเรียน หรือ Coursework เข้าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนระดับปริญญาเอก ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของออสเตรเลีย หน่วยงานรับผิดชอบ มีดังนี้ AUQA The Australian University Quality Agency หรือองค์กรการรับรองคุณภาพของมหาวิทยาลัย ทำหน้าที่ในการตรวจสอบและรับรองคุณภาพของมหาวิทยาลัยต่างๆ รัฐและเขตการปกครองตนเอง ทำหน้าที่ในการให้การรับรองตามประมวลกฎหมายแห่งชาติ รัฐบาลกลาง ทำหน้าที่ตรวจสอบบทความและผลลัพธ์จากการจัดหาสารสนเทศและเครื่องมือ มหาวิทยาลัยมีหน้าที่รับผิดชอบทางด้านมาตรฐานทางวิชาการ กรอบมาตรฐานด้านคุณภาพของออสเตรเลีย AQF มีหน้าที่ในการลงทะเบียน การให้เกียรติบัตร หรือรับรางวัล งานประกันคุณภาพการศึกษา ระเบียบวิธีที่ใช้มี 5 แบบ ดังนี้ 1. การศึกษาหรือประเมินตนเองภายในสถาบัน 2. การตรวจสอบกันเองภายในกลุ่มสถาบัน และเชิญบุคคลภายนอกมาร่วมด้วย 3. การวิเคราะห์เอกสารทางสถิติต่างๆ และการวิเคราะห์จากตัวบ่งชี้ผลการดำเนินงาน 4. การสำรวจความคิดเห็นของนักเรียน นักศึกษา ผู้จบการศึกษา นายจ้าง และองค์กรวิชาชีพต่างๆ 5. การจัดสอบวัดความรู้ ทักษะ และความสามารถของผู้เรียน
เปรียบเทียบระบบการศึกษาและระบบการประกันคุณภาพระหว่างประเทศออสเตรเลียและประเทศไทย การจัดระบบการศึกษา 1. เน้นความสำคัญของการเป็นมนุษย์ตั้งแต่ทารกอยู่ในครรภ์และให้การส่งเสริมอย่างเต็มที่โดยรัฐบาล สำหรับประเทศไทยยังไม่มี ประเทศออสเตรเลียมี การศึกษาภาคบังคับระดับประถม ประเทศไทยนะคะ บังคับระดับประถมศึกษาปีที่1ถึง6ประเทศออสเตรเลีย ระดับการศึกษาปีที่1ถึง6การศึกษาภาคบังคับ มัธยมศึกษาประเทศไทย มัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ประเทศออสเตรเลีย ระดับการศึกษาปีที่7ถึง10รัฐบาลสามารถควบคุมพฤติกรรมของนักเรียนโดยผ่านผู้ปกครองสำหรับประเทศไทยยังไม่มีสำหรับประเทศออสเตรเลีย นักเรียนที่มีปัญหาหรือไม่สนใจการเรียนทำให้ผู้ปกครองต้องถูกหักภาษีเพิ่มมากกว่าบุคคลอื่น ใช้หลักสูตรมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเดียวกันประเทศไทยมีสำหรับประเทศออสเตรเลียมีและการแก้ไขพัฒนาอย่างมีมาตรฐานอีกด้วย รัฐบาลให้การดูแลนักเรียนในทุกๆด้าน ทั้งความปลอดภัยและเอาใจใส่อย่างทั่วถึงสำหรับประเทศไทยไม่ครอบคลุมและไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรสำหรับประเทศไทยมีอย่างทั่วถึง นักเรียนมุ่งเน้นการศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย ประเทศไทยมุ่งเน้น ประเทศออสเตรเลียไม่มุ่งเน้นค่ะ มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้มากกว่า2ภาษาสำหรับประเทศไทยมีเน้นเพื่อการเรียนไม่ใช่นำไปใช้ แต่สำหรับประเทศออสเตรเลียมีแต่เน้นเพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ มีการใช้เทคโนโลยีในด้านการเรียนการสอนสำหรับประเทศไทยมีเป็นบางโรงเรียนสำหรับประเทศออสเตรเลียรัฐบาลให้การสนับสนุนเพราะถือเป็นนโยบาย นักเรียนมัธยมสามารถเลือกเรียนวิชาเฉพาะสำหรับประเทศไทยไม่สามารถเลือกเรียนได้สำหรับประเทศออสเตรเลียมีสามารถเลือกเรียนได้ตามความต้องการและความสามารถของตัวนักเรียนเอง ระบบการเข้ามหาลัยสำหรับประเทศไทยมุ่งเน้น ระบบเข้าสู่มหาลัยด้วยการสอบสำหรับประเทศออสเตรเลียไม่มีการสอบแต่ใช้ผลการเรียน ของคะแนนระดับปีการศึกษาปีที่ 11 และ 12 นักเรียนสามารถรู้ถึงศักยภาพของการเรียนของตนเองสำหรับประเทศไทยเรียนตามความ ตามใจผู้ปกครอง และเรียนตามกลุ่มเพื่อนสำหรับประเทศออสเตรเลียเนี่ยมุ่งเน้นที่ความสามารถและความต้องการของตัวนักเรียนเอง ครูผู้สอนมีความพร้อมด้านภาษา สำหรับประเทศไทยยังไม่พร้อม สำหรับประเทศออสเตรเลียมีความพร้อมด้านภาษา ครูผู้สอนมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ประเทศไทยมีเฉพาะบางคนประเทศออสเตรเลียครูผู้สอนทุกคนมีความรู้ วุฒิบัตรที่ได้รับจากโรงเรียนสายสามัญมีความน่าเชื่อถือสูงสำหรับประเทศไทยมีความน่าเชื่อถือสำหรับประเทศออสเตรเลียมีความน่าเชื่อถือและมีผลต่อการสมัครงานหรือศึกษาต่อ พัฒนาศักยภาพนักเรียนเป็นรายบุคคลประเทศไทยมีขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะของครูบางคน บางท่านเท่านั้นประเทศออสเตรเลียนะคะคณะครูทำงานเป็นทีมทำให้พัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างเป็นระบบ คุณภาพของบุคลากรประเทศไทยไม่เน้นมากเน้นด้านคุณวุฒิประเทศออสเตรเลียครูต้องมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานเดียวกัน ระบบประกันคุณภาพนะคะของประเทศไทยงานประกันคุณภาพจะแยกส่วนจากงานบริหารสำหรับประเทศออสเตรเลียงานประกันคุณภาพและงาน บริหารเป็นงานเดียวกันประเทศไทยมีกพรนะคะประเมินงบประมาณทุกปีมีสกอนะคะผู้ดูผลการประเมินทุกปีการศึกษามีสมศนะคะประเมินทุก5ปีสำหรับประเทศออสเตรเลียมี AUQA นะคะทำงานด้านคุณภาพเพียงหน่วยงานเดียวประเมินทุก5ปีประเทศไทยนะคะมีสมศกำหนดเกณฑ์ การประเมินไว้8มาตรฐานค่ะประเทศออสเตรเลียเนี่ยเกณฑ์การประเมินและดัชนีชี้วัด ความสำเร็จด้านคุณภาพมหาวิทยาลัยสร้างและกำหนดขึ้นตามแผนกลยุทธ์ ประเทศไทยนะคะหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดการศึกษาบริหารและสนับสนุน ประเมินตนเองทุกปีสำหรับประเทศออสเตรเลียไม่มีการประเมินระดับหน่วยงานค่ะ โดยสรุปนะคะการวิเคราะห์ข้อมูลของไทยและออสเตรเลีย การศึกษาไทยในปัจจุบันเนี่ยมีการจัดการศึกษาตามบริบท ของการจัดการศึกษาอันเป็นแผนตาม แผนการศึกษาของชาตินะคะคือพัฒนาคนพัฒนาครูอาจารย์พัฒนาสังคมในหลากหลายรูปแบบที่เน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรภาครัฐและเอกชนเป็นการจัดการศึกษาที่เน้นด้านอาชีวศึกษามากขึ้นการมุ่งเน้นให้มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับปริญญาตรีเพื่อเน้น การมีงานทำโดยอาศัยปัจจัยหลักในองค์กรหลักการภายนอกหลายปัจจัยเช่นปัจจัยด้านเทคโนโลยีด้านเศรษฐกิจ ด้านระบบราชการ ด้านการเมืองการปกครอง ด้านคุณธรรม จริยธรรม การศึกษาของประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตที่ดี เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต และมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สามารถศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้ การจัดการเรียนการสอนเน้นให้ฝึกปฏิบัติจริง จัดหลักสูตรแบบบูรณาการ โดยบูรณาการเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เข้ากับทุกรายวิชา ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถค้นพบความสามารถของตนเองเพื่อสู่สายอาชีพหรือสายสามัญ นักเรียนสามารถเรียนและใช้วิชาจากที่เรียนไปทำงานตามที่ตนเองถนัดและชอบ โรงเรียนเน้นความสำคัญของภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาสากลใช้ในการสื่อสาร ซึ่งปกติคนในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นชนชาติที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาประจำชาติ แต่ยังมุ่งเน้นการสอนภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง และเน้นภาษาอื่นที่ใช้ ในการสื่อสารอย่างหลากหลายมาก
เราจะเห็นได้ว่าระบบการศึกษาของประเทศออสเตรเลียกับประเทศไทยนี่นะคะ มีการแบ่งการศึกษา เป็นระดับขั้นคล้ายๆกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย อาชีวะ และระดับอุดมศึกษาค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อมีระบบการศึกษาเนี่ย เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือในคุณภาพของระบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ ทุกๆประเทศเนี่ยจึงมีระบบประกันคุณภาพการศึกษาขึ้นมา ประเทศออสเตรเลียก็เช่นเดียวกัน ก็มี AUQA ซึ่งเป็นองค์กรการรับรองคุณภาพของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็เหมือนกับ หน่วยงานรับรองคุณภาพของประเทศไทยนะคะ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา หรือสมศ.ของประเทศไทยเรานั่นเอง ที่มีหน้าที่รับรองคุณภาพการศึกษาของประเทศไทย เราจะเห็นได้ว่ากระบวนการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยทำให้องค์กรทำงานอย่างมีระบบทำให้การดำเนินงานเนี่ยดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้ประสิทธิผลอย่างคุ้มค่า ซึ่งจะส่งผลให้ผู้รับบริการเนี่ยได้รับความพึงพอใจ แล้วหน่วยงานเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับแก่ผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนนะคะ ในวันนี้นะคะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ